สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะกับ กางเกงยีนเอวยางยืดคุณผู้หญิงนะคะ ตัวนี้เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ค่ะ คุณลูกค้าจะเป็นสินค้าของทางบริษัทบักนะคะ ราคานะคะ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะ คุณลูกค้าจะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ ประมาณการนะคะ สามสิบเจ็ด บาทค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้า
ค่ะ
ที่เข้ามารับสินค้าที่บริษัทบัคของเรานะลูกค้าจ๋าช่วงบ่ายเรามีสองรายการนะคะเดี๋ยวรายการนี้จบพาไปสะบัดต่อกันอีกหนึ่งรายการกันเลย แต่ตอนนี้คุณลูกค้าจ๋าเสียบรายการนี้ก่อนเป็นกางเกงยีนคุณผู้หญิงเน้นเป็นเอวอย่างยืดนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าใครชอบหงาย <laughs> ใครชอบหงายใครชอบขายกางเกงยีน
ค่ะ
<laughs> ใครชอบขายกางเกงยีนแต่ว่าไม่ชอบงานที่เป็นเอว fix นะคะลูกค้าจ๋าไม่ชอบวัดทรงวัดไซส์เยอะนะคะต้องตัวนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเป็นเอวยืดอีกทีไซส์ S ใส่ใส่ไซส์ M ไซส์ M ใส่ไซส์ L ได้นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้แนะนำเลยลูกค้าขาบางตัวเป็นขาจ้ำด้วยนะคะทรงสวยเลยทรงวัยรุ่นมากนะคะ
ใช่ค่ะบางตัวนะมีแบรนด์เป็น Gap บ้างมี Uniqlo บ้างมี จี ยู บ้างนะคะแต่ว่าพี่เคยแบบเคยซื้อนะตัวหนึ่ง
ค่ะ
โอ้สองสามสองตัวสามตัวอยู่พันกว่าบาทนะ
ค่ะ
ถ้าไหนที่เป็นแบรนด์ของ Uniqlo นะลูกค้าจ๋าพันกว่าบาท
ใช่เมื่อก่อนเมื่อก่อนจะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าแต่ว่าตอนนี้ขึ้นละ
ใช่ค่ะ ขึ้นแล้วเป็นพันเลยค่ะน้ำค่ะขึ้นแบบ
ใช่ค่ะราคาขึ้นแล้ว
ไม่ได้ขึ้นร้อยสองร้อยนะเป็นพันกว่าบาทเลยแต่ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจกระสอบนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าในราคา สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นแฟชั่นแฟชั่นแบบนี้เป็นเชือกผูกนะคะเป็นแบบไม่มีเชือกนะคะลูกค้าจะคะคะมาเลยน้ำชอบนะสำหรับแบบว่าสาวสาวอวบก็ได้สาวที่แบบไม่ชอบใส่กางเกงอึดอัดนะลูกค้าค่ะตัวนี้ต้องแนะนำเลยเป็นผ้ายีนค่ะลูกค้าขาแล้วก็เป็นเอวยางยืดใส่สบายจริงๆค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องงานเมกานะมีตั้งแต่เล็กและใหญ่นะเราขอสตาร์ทตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L อาจจะมี เอ็กซ์ แอล ค่ะมาบ้างค่ะคุณลูกค้าจากทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็น free size
ใช่ค่ะ
เป็นเอวยางยืดค่ะคุณลูกค้าจะใส่ง่ายใส่สบายบางตัวเป็นเดนิมแบบบางๆเข้ารูปเข้าทรงด้วยนะบางตัวค่ะเอาง่ายๆมีตั้งแต่ไซส์น้ำไซส์พีไซส์ทั่วๆไปเลยนะลูกค้าจะเอาง่ายๆสามารถใส่ด้วยกันได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะได้หมดเลยนะคะแนะนำแนะนำใครที่สนใจก็ ซี เอฟ ได้ สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย ซื้อเยอะลดเยอะเหมือนเดิมค่ะลูกค้าค่ะตามคอนเซปต์นะคะซื้อครบ สองหมื่น เรามีส่วนลดให้ด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกด้วยหรือใครจะซื้อเป็นเซตสิบกระสอบนะคะได้ราคาส่งนะคะลูกค้าค่ะราคาส่งเราลดทุกลูกลดต่อลูกกันไปเลยหรืออยากได้ราคาเหมาก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะน้ำค่ะพี่ว่ามีเป็นเหมือนทรงกระบอกเล็กก็กระบอกใหญ่ด้วยนะอาจจะมีเป็นทรงเดฟมาด้วยคุณผู้ชายใส่ได้นะบางตัว
ใช่ค่ะ
เหมือนทรงผู้ชายเลยค่ะที่เป็นขาจำแล้วก็เอวใหญ่ๆนิดนึงค่ะน้ำเป็นบางตัวนะเอวใหญ่ก็จริงจะมีเชือกให้ผูกให้ดึงด้วยนะคะเอวใหญ่แล้วก็เป็นผูกเชือกให้เป็นไซส์
ค่ะ
M ได้ บางตัวคนไซส์ S ใส่เป็นไซส์ L ได้นะลูกค้าจ๋าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเอวด้วย น้ำตัวนี้สวย
สวยสีเข้มมาก
ดูค่ะ อันนี้เป็นกาทรงตรงค่ะ เป็นกระบอกตรงนะคะ ลูกค้าจ๋ามีตั้ง
นางแต่นางชอบสีอ่อนๆนี้นะคะพี่อ๋อ
พี่ก็ชอบสีอ่อน พี่ไม่ชอบสีเข้มนะ
Forever ค่ะ
เพราะว่าใส่แล้วไม่เบื่อเนาะ
น้องสวย ใช่ค่ะ
ใส่ได้ตลอดเลยอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่ต้องรีดนะคะลูกค้าจะเอาไป เอาไปรีด
เอาไปรีดนิดหนึ่งนะคะลูกค้าคะ
นะคะเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะคะ
ใช่ ค่ะแนะนำแนะนำนะคะลูกค้าค่ะหมวดนี้นะคะใครที่สนใจ ซี เอฟ ได้เลยลูกค้าค่ะเรื่องแบรนด์ก็มีคะนะคะส่วนใหญ่ก็เน้นเป็นแบรนด์ทางอเมริกานะคะหรือลูกค้าไปคัดดูอีกทีหนึ่งนะคะงานแบรนด์ก็ขายอีกราคาหนึ่งนะคะไม่แบรนด์ก็ขายอีกราคาหนึ่งต้นทุนสามสิบเจ็ดบาทเอาแน่ๆนอนๆเลยลูกค้าขายได้แล้วตัวละร้อยนะคะลูกค้าจะตัวละร้อยได้นะคะ
รีวายค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะน้ำเจอเป็นของอะไรพี่เจอแก๊ปกับรีวาย
เอาไว้น้ำก็เจอรีวายไปเมื่อกี้
รีวายต้นทุนสามสิบเจ็ดบาทค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าแก๊ปต้นทุนสามสิบเจ็ดบาทสุดคุ้มค่ะเอาง่ายๆนะพี่ว่าขายร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบเอาเร็วๆ
ได้เลย
อะไรที่เป็นสวยๆในแบรนด์ดีแบรนด์ดังก็เอาไปไลฟ์สดขายนะลูกค้าจ๋าสองสามร้อยยังได้แต่ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าด้วยซื้อสิบกระสอบลดทุกกระสอบค่ะแต่ทางนี้ทางนั้นคุณลูกค้าจะแนะนำให้เช็คสต็อกหรือเช็คสินค้าก่อนนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ้าบานาน่าจ้า ปัดแบรนด์นะคะเน้นแบรนด์ทางอเมริกาค่ะลูกค้าค่ะหลากหลายนะคะแนะนำเลยใครชอบกระสอบนี้รับกระสอบนี้ใครอยากลุ้นนะคะอยากลองเปิดเองนะคะรับเป็นกระสอบใหม่ค่ะลูกค้าเรามีพร้อมจัดส่งนะคะ
ใช่ค่ะอุ้ยทำไมสี
วิ่งน่ารักมาก
น้ำทำไมพี่ชอบสีแบบนี้จัง
น่ายิ้มเหมือนกันดูเนี่ย
ชอบสียีนฟอกอ่ะใส่กับเสื้อสีขาวเนาะ
เนาะ สวย
หรือเป็นโทนสีดำสีดำได้หมดนะรีดในหนึ่งสวยด้วยลูกค้าจานเนื้อผ้าแบบนี้นะคะใส่ง่ายคุณลูกค้าท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะวันนี้ตู้ลงมาใหม่ๆเลยวันนี้เรารีบเร่งกระจายสินค้าให้นะคะอาจจะเป็นพรุ่งนี้ด้วยแต่สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกเข้ามารับเราก็ส่งหรือสะดวกเข้ามาเป็นพรุ่งนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
หรือยังไม่หยุดงานหยุดวันอาทิตย์เข้ามารับวันอาทิตย์ก็ได้ค่ะเพราะว่าบริษัทบัคของเราเปิดทุกวันนะคะ
ใช่ค่ะเปิดทุกวันเลยนะคะลูกค้าจากไม่มีวันหยุดนะคะเข้ามาได้เลยนะคะไม่สะดวกให้เราจัดส่งค่าขนส่งไม่แพงด้วยลูกค้าค่ะแปดสิบถึงสามร้อยบาทต่อกระสอบเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าค่าขนส่งเราเป็นประมาณการเนาะ
ใช่ค่ะ
บางขนส่งก็แปดสิบนะคะลูกค้าจ๋าบางขนส่งก็ร้อยยี่สิบร้อยหกสิบนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าตัวนี้เป็นเอวอย่างยืดสวยเลยแล้วก็มีเชือกให้ผูกให้ดึงด้วยนะคะคุณลูกค้าจ๋าสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะจ๊ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแนะนำเลยค่ะหมวดนี้ค่ะลูกค้าค่ะงานอ่างานเมกานะคะถ้างานญี่ปุ่นเราก็
มีมีค่ะมีค่ะ
มีเนาะงานญี่ปุ่นเราก็มีนะ
มาวันนี้เลยน้ำที่เมื่อเช้านี้
โอ้สดๆเลย ร้อนๆอ๋อน้ำลืม
น้ำกับพี่เป็นคนไลฟ์ น้ำจะบอกว่าไม่รู้ได้ยังไงคะน้ำค่ะน้ำต้องรู้ล่าสุดเรามาด้วยกัน
มัน ลืมไปว่าเมื่อเช้าเราไปส่องกันถึงในกระสอบ
ใช่ค่ะที่บอกว่าสีเข้มๆน้ำบอกว่ากางเกงยีนอ่าเอวยังยืดคุณผู้หญิงงานญี่ปุ่นทำไมสีเข้มจัง
อ่า ใช่
ราคา สี่ พันห้าร้อย บาท ไม่ได้ขายงานเมการหัสนี้กระสอบนี้เอางานญี่ปุ่นก็ได้
ใช่ค่ะ
หรืออยากให้มันเป็น free size ค่ะไซส์ค่ะ คุณลูกค้าจะแนะนำเป็นอย่างละลูกเนาะ
ใช
เอาญี่ปุ่นห่นึ่งเอาเมกาหนึ่งก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเอาไปลองลองดูก่อนก็ได้นะสำหรับใครที่อยากขายงานกางเกงยีนเอวยางยืดนะคะลูกค้าจะใครไม่มั่นใจสินค้าเข้ามาดูสินค้าก่อนได้นะคะลูกค้าจะมาไม่ถูกยังไงทักหาแอดมินได้เลยนะคะหรือทักหาพนักงานขายโดยตรงได้เลย เบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจโทรได้ทุกเบอร์เอาไป add ไลน์ได้ทุกเบอร์ขอพิกัด location ได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
เฮ้ยสวยตัวนี้สวยอะ
คุ้มอ่ะน้ำคุ้มมากอ่ะ
ค่ะ
สวยเลยเนี่ย จุดอ่ะโทนสีแบบนี้นะได้เลย
เนาะสวย
เป็นแบบว่าใส่แล้วไม่เบื่อเนาะ
อันนี้ก็เป็นทรงแบบออกแนวทรงลุงนะผู้ชายใส่ได้นะคะลูกค้าตัวนี้ผู้ชายใส่สวยเลย
แต่แต่ว่ากระสอบนี้พี่ว่าทรงผู้ชายมาเยอะนะ
เนาะ
หมายถึงว่าเป็นขาจ้ำแล้วก็เป็นเอวแบบใหญ่ๆเหมือนทรงผู้ชายค่ะนั้นค่ะตัวใหญ่ๆ
ใช่ทรงลุงทรงลุงนิดนึง
ใช่ค่ะเท่มาเลยอ่ะสวยเลยนะคะ ขาจ้ำขาไม่จ้ำนะคะแต่หลักๆเราไม่ได้เน้นเป็นเรื่องขาเนาะ
ดูค่ะ ใส่เป็นแฟชั่นได้เลย
เราเน้นเป็นเอวนะ คุณลูกค้าจะเน้นเป็นเอวยางยืดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใส่แล้วสวยอ่ะ
Forever twenty-one นะคะ คุณลูกค้าจะใส่แล้วสวยใส่แล้วเท่นะคะ
เฟเวอร์เหมือนกันค่ะลูกค้าตัวนี้ แนะนำเลยนะคะลูกค้าจากตัวนี้ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้า
ใช่ค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ อันนี้ก็ประมาณการค่ะ คุณลูกค้าจะเรื่องรายละเอียดยังไงนะคะ เดี๋ยวให้คุณลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบค่ะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับรายการนี้เป็นกางเกงยีนเอวยางยืดคุณผู้หญิง เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี หรือว่าจะเป็นงานเมกานะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ คุณลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ ลูกค้าจะ สามสิบเจ็ด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ จะเป็นทาง ไลน์ค่ะ Facebook ค่ะ เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทร หรือเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามอีกสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ